สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ ก็เจอกันนะครับ เช่นเคยนะครับพี่ๆกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ วันที่ 19 นะครับมิถุนายน 2568 นะครับพี่ๆก็วันก่อนเรายังมาสายรูดนะครับพี่ๆเนาะของเรานั้นหลุดนะครับพี่ๆผมให้วิ่งรูด 1 กับ 5 นะครับเนาะเน้น 1718 นะครับเขาออก 882 นะครับ พลาดแต้มเดียวนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ บางครั้งแนวทางไม่เข้าเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมหวยลาวสตาร์นะครับ ผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 รูดไปที่ เลข 7 12 13 14 72 73 74นี่เลข4นะครับ3ตัวนะครับพี่ๆ1 7 2นะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนนะครับหวยลาวสตาร์ VIP นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 8 รูดที่ 8 8 1 8 4 8 7 2 1 2 5 2 7 3ตัวนะครับ3ตัวให้ไปที่3 4 8นะครับผมชื่นชอบนะครับในรอบหวยลาวสตาร์หรือว่าลาวสตาร์ VIP นะครับก็ขอให้ พี่ๆนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามแนวทางเราขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับเนาะที่สนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับเนาะก็ในช่วงนี้นะครับพี่ๆก็ ในช่วงนี้แนวทางเนี่ยก็เดินไม่ค่อยดีนะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆโชคดีนะครับ สวัสดีครับ